เศรษฐีป้ายแดงกับใบตองวันนี้พาทุกคนมาหาอะไรแซ่บๆแถวย่านซอยเพชรบุรี 12 หน่อยนะคะ ที่นี่เขามีเมนูเด็ดขึ้นชื่อที่ขายดีก็คือ ยำปลาดุกฟูยอดขายวันละเหยียบแสนและอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของร้านนี้ ตามไปหาคำตอบกันกับร้านเจ๊ก้อย อีสานซีฟู้ดไปจ้า
เจ๊ก้อยอีสานซีฟู้ดร้านดัง ย่านราชเทวี ซอยเพชรบุรี 12 เป็นร้านอาหารอีสานที่เปิดมานานกว่า 25 ปีแล้วล่ะครับ จากร้านรถเข็นเล็กๆ จนกลายมาเป็นร้านดัง ย่านราชเทวี ด้วยเมนูเด็ดทั้งส้มตำคอหมูย่างไส้ย่างและเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเลยนั่นก็คือ ยำปลาดุกฟู ที่ใช้ปลาดุกเนี่ยนำมาย่าง วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 60 ตัวเลยล่ะครับ แล้วเอามาทอดจนฟู เต็มจานแบบนี้นี่แหละครับ คุณผู้ชม วันนี้น้องใบตองขอพาคุณผู้ชมมาเปิดเคล็ดลับความรวย กับร้านนี้เจ๊ก้อยอีสานซีฟู้ด
แม่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เราจะมาแกะปลาดุกเพื่อที่จะมาทำยำปลาดุกฟูกันค่ะ
อ๋อ นี่คือเมนูขายดีของร้านเลยนะเอาปลาดุกไปย่างก่อนนะคะแม่
ใช่ค่ะ เอาปลาดุกไปย่างก่อนค่ะ
ย่างเสร็จปั๊บ
แกะปลาดุก
อ๋อ
เอาหนังออกหมดทุกอย่าง
ค่ะ
ก้างเกิ้งก็ต้องเอาออกหมด
อะไรคือสูตรเด็ดเคล็ดลับความแตกต่างของยำปลาดุกฟูร้านเรา
แกะด้วยมือแล้วก็บดด้วยเครื่อง เราจะใส่แป้งนิดเดียว แล้วเราก็จะใช้ไฟแรงหน่อยค่ะเพื่อที่จะลอยปลาดุกฟู
อ๋อ
และเพื่อที่จะไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กรอบหอมอร่อย
ปกติวันหนึ่งใช้ปลาดุกย่างกี่ตัว
50 ตัวค่ะ 50-60 ตัวค่ะ
ปลาดุกตัวใหญ่มาก ยอดขายดีกว่า เขาบอกว่าแค่ปลาดุกเนี่ยนะ วันหนึ่ง50-60 ตัวและยอดขายรวมๆทั้งร้านเนี่ย วันหนึ่งเหยียบหลักแสน เหยียบหลักแสน แล้วร้านแม่อะเปิด 10 โมงเช้า
ปิดตี 3
ช่วงไหนคนเยอะสุด
ช่วงเย็นค่ะ ช่วงประมาณทุ่มถึง2
เย็นเลิกงาน
ทุ่มอะไรเงี้ยลูกค้าจะเยอะ
คนจะเยอะตี 2ไปแล้ว ก็ยังมีลูกค้าถึงว่าเปิดถึงตี 3หลายๆคนบอกว่าฉันต้องการความแซ่บยำค่ำคืน
ก็ยังเยอะอยู่ก็ยังมีค่ะ ค่ะ
ขอเข้าครัวไปล้วงสูตรเด็ดเลยนะแม่นะ
ได้เลยค่ะ
เรียกว่าขายดี จนน้องใบตองต้องขอล้วงสูตรลับการทำเมนูยำปลาดุกฟู แต่ขั้นตอนการบดการทอดจะมีอะไรบ้าง เราตามพ่อแมวสามีของเจ๊ก้อย ไปเปิดสูตรลับการทำเมนูยำปลาดุกฟู เรียกว่าเป็นสูตรพารวย จะมีอะไรบ้างตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เมื่อกี้เนี่ยแม่บอกว่าก่อนที่จะมาบดตรงเนี้ยก็คือต้องมีการเลาะใช่ไหมคะพ่อแยกเนื้อแยกหนังออกใช่ไหมแล้วก็แยกก้างออกด้วยแล้วทำไมพ่อต้องเอามาบดด้วยเราไม่ใช้การแบบสับสับสับ
อ่า ครับ อ่าเอามาใส่เข้าเครื่องเนี่ยเราถ้าสับก็สับไม่ไหวครับ
ค่ะ อ๋อมันเยอะ
มันเยอะเกิน
ก็คือเอาใส่เครื่องเลยใช่ไหมคะ
ใส่เครื่องเลยฮะให้บดให้ละเอียดให้เนื้อปลามันนิ่มนะครับ
อ๋อ มาแล้วทุกคนดูนะอันนี้เหมือนเครื่องบดเหมือนหมูอ่ะคือบดรอบเดียวมันก็จะออกมาแบบนี้เนื้อมันจะฟูหลังจากบดเสร็จนะคะขั้นตอนนี้คือสำคัญมากเราจะมาทำการทอดปลาดุกให้ฟู แต่พ่อบอกว่าเคล็ดลับเลยก็คือ
รอให้น้ำมันร้อนก่อน
อันนี้คือไฟแรงสุดเลยไหมคะเพราะอะไรคะ
ใช่ครับแรงสุดเลยเพราะน้ำมันจะได้ร้อนเร็วๆแล้วก็น้ำมันเนี่ยจะให้อุณหภูมิ150องศา
ค่ะ มันจะทำให้ปลาดุกฟูเป็นแพ
ใช่ฮะ
แล้วเหลืองสวยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับนี่เราก็มา
ค่ะ
ผสมปลาดุกกับแก้นมเกล็ดขนมปังเพื่อให้มันกรอบทอดได้เลยฮะขยำให้เข้ากันแล้วขยำแล้วก็ต้องคนก่อนนะครับ
จ้ะ ก็คือ เขา โห
น้ำมันก่อนนะครับ
โห
น้ำมันถ้าเกิดน้ำมันใหม่เราไม่คน
ค่ะ
ตรงกลางมันจะไม่ร้อน
หนึ่ง สอง สามไป โห ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
อันนี้เราก็ตะล่อมตะล่อมแล้วครับ
อุ้ยนี่คือเทคนิคในการทอดนะคะ ต้องเอาตะแกรงคอยตะล่อมตะล่อมไว้
ครับ
ให้มันไม่
แล้วก็จะขึ้นรีบขึ้นครับ
เสร็จแล้ว ขึ้นเลย แล้วทำยังไงมันเป็นแพขนาดนี้เหมือนง่ายมากอะ
น้ำมันร้อนมันก็จะเร็วฮะ
น้ำมันร้อนจัด ไม่ต้องเสีย
วิธีการออกก็
โหทุกคนดู
ออกได้ฮะ
ต่อไป เดี๋ยวขอลองบ้างนะพ่อนะไปนะ ประมาณนี้ได้ไหมพ่อ และก็
ประมาณกำหนึ่ง
อันนี้กำเหมือนกันถูกไหมฟูพอไหมคะ ยากมาก เพราะว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้ปลาดุกออกมาฟู ไม่ไหม้และกลม ให้ไปทำอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ยกสูงหน่อยนะยกสูงหน่อยกันร้อน
คน หนึ่ง สอง สาม ว้าว
ตะล่อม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 
ตะล่อม
ได้ค่อยๆไปใกล้ไม่กระเด็นไม่กระเด็น
โอ้โอ้ลูกโอ้ วิพ่อท่าดีอยู่นะหนูอ่ะหุยมันจะไหม้แล้วพ่อมันจะไหม้
ไหมง่ายไหม ตักเลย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 โอเค
เฮ้ย ไม่ธรรมดา ทำยำปลาดุกฟูเป็นแล้วค่ะ ไม่อยากจะบอกทุกคนว่านี่คือปลาดุกฟูฝีมือดิฉัน พ่อแม่ภาคภูมิใจก็วันนี้แหละจ้าและนอกจากเมนูยำปลาดุกฟูที่ร้านเนี่ยเขายังมีเมนูขึ้นชื่ออีกก็คือหมูย่าง
หมูย่างครับ
หมูย่างที่นี่เด็ดยังไงคะพ่อใส่อะไรนะพริกป่นเนาะ
พริกป่น
ค่ะ
ซอสทางร้านทำเองขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็หมักแล้วก็ใส่นมสด
ค่ะ เดี๋ยวหนูไปรอทานเลยนะคะ ฝากพ่อทำหมูย่างหน่อยแล้วกันนะคะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
ต่อไปเป็นเคล็ดลับของหมักหมูของร้านเจ๊ก้อยนะครับเป็นเนื้อส่วนสันคอและคอหมูก็ได้นะครับมี2ส่วนเครื่องปรุงมีน้ำหมักสูตรเฉพาะของร้านมีน้ำตาลมีพริกซอสปรุงรสแล้วก็มีนมสดใส่ไปเลยนะครับ ขยำขยำให้มันเข้ากันนะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้นมสด มันเข้ากับเนื้อหมูจะได้นุ่มแล้วก็หอมแล้วนะครับต่อไปก็เป็นน้ำหมักใส่ไปเลยนะครับแล้วทีนี้เราก็เอามาขยำอีกทีนึงครับสีมันจะเปลี่ยนแล้วนะครับสีเหลืองๆสีส้มๆที่เห็นนี่เกิดมาจากพริกกับน้ำตาลนะครับหมักเสร็จแล้วเราก็ไปย่างกันเลยนะครับต่อไปเป็นการล้างไส้หมูล้างด้วยเกลือ2ห่อกับหมูประมาณ 4 กิโลไม่ต้องกลัวเค็มแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างออกอีกอย่างนี้เราก็ต้องขยำก่อนฮะขยำก่อนทิ้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำเปล่านะครับประมาณสัก3 น้ำนะครับ ต่อไปก็เป็นการหมักไส้เพื่อเอาไปย่างหมักด้วยซอสปรุงรสเรานะครับใส่พอประมาณนะครับต่อไปก็เป็นพริกป่นนะครับเพิ่มสีสันให้มันสวยงามนะครับขยำขยำพอประมาณนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไปย่างได้เลยนะครับ
หลังจากที่คุณพ่อแมวหมักเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะนำไปย่างร้อนๆจัดลงบนจานพร้อมน้ำจิ้มเด็ดสูตรมะขามเปียกที่ทางร้านเนี่ยเคี่ยวเองกว่า1 ชั่วโมง นอกจากเมนูหมูย่างและไส้ย่างแล้วที่ร้านก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือต้มแซ่บปลานิลพริกขี้หนูสวนโดยเริ่มจากการนำข่าตะไคร้เห็ดปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาวใบมะกรูดหอมแดงน้ำตาลทรายและพริกขี้หนูสวนมะเขือเทศเติมน้ำซุปต้มจนน้ำเดือดจากนั้นนำปลานิลลงหม้อรอจนสุกโรยด้วยต้นหอมซอยขึ้นช่ายแค่นี้เราก็จะได้ต้มแซ่บปลานิลพริกขี้หนูสวนร้อนๆแบบนี้แล้วล่ะครับเอาเป็นว่าได้เวลาที่น้องใบตองจะไปชิมความอร่อยกันแล้วล่ะครับ
ตาแดนมาแล้วเยอะมากเลยค่ะแม่เดี๋ยวให้แนะนำก่อนนะว่ามีเมนูอะไรบ้างอันนี้
ยำปลาดุกฟูค่ะ
ยำปลาดุกฟูเมื่อกี้ไปทอดมาแล้วจ้า
ต้มแซ่บปลานิลค่ะ
ต้มแซ่บปลานิล
ไส้อ่อนย่างค่ะ
ไส้อ่อนย่างและก็อันนี้ค่ะ
ยำไข่มดแดงค่ะ
และนี่
คอหมูย่างอันนี้เมนูเด็ดของเรานะคะ
ก็คือต้องจิ้มกับอันนี้เนาะเป็นน้ำจิ้มแจ่
ค่ะน้ำจิ้มมะขามอะค่ะ
วมะขามค่ะ
ค่ะ
โหนุ่มมากเลยอ่ะคำแรกที่เข้าไปอ่ะกลิ่นหอมมันออกมากลิ่นย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยคอหมูย่างมันจะมีความฉ่ำๆเนาะนุ่มๆมันๆหอมๆใช่ไหมแล้วมีรสแบบความเผ็ดๆติดลิ้นอยู่หลังจากที่กินไปแล้วพอจิ้มกับอันเนี้ยมันกลมกล่อมเพราะว่ามันตัดความแบบมันได้นะป่ะ
ค่ะ
ไส้ย่างจ้ะแม่ ไส้ย่างอ่ะทำสะอาดมากนะคะใครที่แบบเป็นสายไส้อ่ะนี่ ชอบมากต่อที่เมนูยำปลาดุกฟู มันต้องยังไงแม่ราดไปเลยไหมคะหรือว่า
ก็
เป็นคำดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะเหี่ยวทุกคน
เป็นคำก็ได้ค่ะ ค่ะ กรอบไหมคะ
กรอบมากนี่น้ำยำยังน่ากินเลยอะ
ค่ะ
ปลาดุกอะกับเกล็ดขนมปังมันเกาะกันเป็นแพรแล้วมันให้ รสสัมผัสที่มันกรอบเบาไม่อมน้ำมันและน้ำยำที่แม่บอกนี่คือแม่บอกว่าใช้น้ำมะนาวแท้
ใช่เราบีบเองค่ะ
บีบเองน้ำยำอ่ะมันจะมีความแบบหวานเปรี้ยว
ค่ะ
แล้วเค็มแล้วเผ็ดนิดๆแล้วพอมันมาอยู่กับปลาดุกฟูมันราดลงไปมันพอดีอ่ะ
อันนี้ก็
มาดูข้ามมาต้มแซ่บเลยจ้ะโห
ต้มแซ่บปลานิล
ปลา ยกมาทั้งบึง
ใช่เราจะใช้ปลาหนึ่งตัวต่อหนึ่งถ้วยแหละ
มะนาวสดมันเปรี้ยวแบบหอมกลิ่นของพริกขี้หนูอ่ะมันเพิ่มความหอมลงไปในต้มแซ่บเปรี้ยวเผ็ดเค็มแซ่บปลามันไม่มีกลิ่นคาวเลยเนื้อปลาคือดีมากดีมากเอาล่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้หากินกันง่ายๆปีนี้ยังไม่ได้กินเลยไข่มดแดง เป็นยำกึ่งลาบนะแม่เนาะ
ค่ะ
คือน้ำรสชาติของน้ำยำที่เป็นลาบอ่ะมีข้าวคั่ว มีความเปรี้ยวเผ็ดเค็มแต่ไอ้เจ้าตัวไข่มดแดงอ่ะมัน พอเคี้ยวไปอ่ะมันกรุบมากอร่อยมากเลยค่ะรสชาติดีจัดจ้านแซ่บทุกเมนู
อิ่มอร่อยกับเมนูจัดจ้านของร้านเจ๊ก้อย อีสานซีฟูดกันไปแล้ว ต่อไปเราเปิดเส้นทางชีวิตของเจ๊ก้อยที่กว่าจะยิ้มได้แบบนี้ ต้องสู้ชีวิตเก็บเงินกว่า 10 ปี เพื่อจะมาทำร้านส้มตำรถเข็น ด้วยเงินลงทุนเพียง 30,000 บาท เรียกว่าสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเมื่อสามีของเจ๊ก้อยแอบพาผู้หญิงเข้าบ้าน
แม่รู้ระแคะระคายมาก่อนไหม
ก็ไม่รู้ระแคะระคายอะไรเลยค่ะ
ค่ะ
คือว่าไม่ได้เอะใจไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าคนที่บ้านแถว หมู่บ้านเขาก็เมาส์กันว่าเออพ่อแต่งตัวหล่อฉีดน้ำหอมฟุ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งเขาพาผู้หญิงมาบ้าน
อ๋อ พามาเลยเหรอ วินาทีนั้นที่แม่เห็นน่ะความรู้สึกเป็นยังไง
ตกใจอ่ะ
ตกใจ
เราก็ใจดีสู้เสือนะเราก็ยิ้มแต่ใจก็แบบว่าเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อเขาแบบว่าตอนนั้นเขาหล่อเนาะ
อ๋อพ่อเขาหล่อเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
พูดก็ไม่เห็นภาพเราไปทำยังไงถึงพาผู้หญิงเข้าบ้านขออนุญาตนะพ่อเล่าให้ฟังบ้าง
เขาทำงานกลางวัน เราก็ทำกลางคืน ก็แอบไปคบกัน ก็ผู้หญิงก็อยากเห็นบ้าน เรามีเมียจริงไหม ไม่เชื่อก็ลองไปดู
และก็มาเจอจริงๆเป็นยังไงแม่เล่าให้ฟัง
เสียใจอะเนาะว่า ไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ไม่เป็นไร ทนได้ว่าเงี้ย
ทนได้คืออยู่กัน3คน
อยู่กัน3คนเราอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างล่างแม่ก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขารับไม่ได้นะที่จะมีก้อยอยู่เนี่ยเขาบอกเขารับไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าก้อยรับได้ก็อยู่ไปเราก็เลยบอกว่าเออเรารับได้เราอยู่ได้
เราอยู่ได้
ใช่เราอยู่ได้
และเขาอ่ะ
เขาบอกเขาอยู่ไม่ได้
เอ้า
เราบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เรารับไม่ได้นะ ถ้าเกิดไปละลานกับแฟนเราอะไรพวกนี้แฟนก็คือแฟนคนที่เราจะดูแลเขา
ก็คือแม่ของลูกอะเนาะ
แม่ของลูก
ตอนนั้นน่ะหนูอยากรู้ว่าแม่คิดยังไงที่จะทำใจ
บอกพ่อว่าเออ ให้พ่อเลือกละกันแล้วแต่พ่อ เลือกใครก็เลือกอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ยังไงก็ได้แม่ก็บอกพ่ออย่างนี้พ่อบอกว่า ไม่เอาแล้วไม่มีแล้วพ่อจะสนใจแต่ลูกกับเมียแล้วว่าอย่างเงี้ย
สุดท้ายแม่ให้อภัยพ่อ
ให้ค่ะให้อภัยค่ะ
แบบจากใจ
จากใจค่ะ
แล้วก็เลยกัดฟันช่วยกันทำงานต่อไป เพื่อให้ครอบครัวได้อยู่ไกลกันขึ้น ก็คือแม่เนี่ยทำร้านและให้พ่อมาช่วยด้วยไหมคะตอนนั้น
ใช่ค่ะ เพราะว่า ก็เริ่มขายดีขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจาก
ค่ะ
4-5 พันก็ขายได้ประมาณหมื่นกว่าบาท หลักหมื่นขึ้นก็เป็น 20,000 30,000อะไรเงี้ยขึ้น
ค่ะ คือยอดมันก็ค่อยๆกระเถิบกระเถิบขึ้นใช่ไหมจากหมื่นเป็น20,000
ใช่
30,000จากที่เมื่อก่อนมีโต๊ะกี่โต๊ะนะแม่ ร้านรถเข็นเล็กๆ 5-6 โต๊ะและปัจจุบันมีทั้งหมดกี่โต๊ะร้านนี้
มี 5-6 โต๊ะเนี่ยค่ะ ค่ะ
45 โต๊ะ
ด้วยความขยันและความสู้ชีวิตของเจ๊ก้อยและพ่อแมว ก็ทำให้ร้านเจ๊ก้อยโด่งดัง มีชื่อเสียง และอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อนั่นก็คือ กุมารที่ชื่อว่าน้องทาวิน องค์นี้นี่แหละครับ
แม่บอกว่าแม่มีวันหนึ่งแม่เคยฝัน
ค่ะ
แม่ฝันว่าอะไรคะ
ฝันเห็นเด็กผู้ชายตัวอ้วนๆกลมๆน่ารักน่ารักเขามาขออยู่กับเรา ก็เลยไปปรึกษากับพี่สาวว่าทำไมเราฝันแบบเนี้ยฝันแทบทุกวันเลย
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยแนะนำเราว่าให้เราอ่ะเราลองเลี้ยงกุมารดูไหมเราก็เลยบอกว่าลองก็ได้อะไรเงี้ยเราก็ไปเช่า
มีชื่อไหมคะแม่
ชื่อทาวินค่ะพอกลับมาบ้านเราก็ขอเขาว่าขอให้แม่ขายของดีๆนะขอให้แม่ได้ยอดนะเลยเดี๋ยวแม่จะมีของรางวัลให้อะไรเงี้ยทะลุเป้าเลย
ค่ะ เนาะ
เดือนนึงขายได้ทะลุเป้าเลย
พอยอดทะลุปั๊บ
โอ้ก็ ซื้อพี่สิงห์มาให้เขา
ตอนนั้นแม่รู้ได้ไงว่าแม่จะซื้ออะไรยังไง
เขาก็จะมาเข้าฝันนะคะเขาก็แบบว่าแม่แม่ทาวินอยากได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือพูดอย่างนี้เลยเหรอในฝัน
ใช่ในฝันยอดก็ไม่เคยตกเลยตั้งแต่มีเขาใช่
ค่ะ และตอนนี้มีเป็นห้องเลยใช่ไหม
มีค่ะ
ห้องเก็บของเล่นเหรอ
ห้องของเขาชั้นของเขาอะไรอย่างเงี้ย้ค่ะ
โอ มีห้องอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะอาจใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเนาะสุดท้ายนะฝ่าฟันจับมือเคียงข้างกันมาขนาดนี้มีอะไรอยากจะขอบคุณผู้หญิงคนนี้ไหม
ค่ะ
ขอบคุณที่ใจเย็นขอบคุณที่แม่ไม่ด่าพ่อ
แต่บทถ้าจะด่าก็ด่านะ
ตอนนี้เริ่ม จะวีนแล้ว อะไรที่แม่ด่าเอา
<laughs> ก็ชอบบ่นชอบแวบไปนู่นแวบไปนี่อะไรอย่างเงี้ยพอแวบไปก็แวบไปไหนมาอีกแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเพราะเราเป็นห่วงใช่ไหม
ใช่ กลัวเขาแบบว่าเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คอยดูคอยสังเกตอย่าเป็นนะอย่าเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ทำให้เขาหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายคือเรื่องที่มันเป็นอดีตมันก็ผ่านไปเนาะแม่นะทุกวันนี้ก็มีความสุขจับมือฝ่าฟันกันมาอยากให้พ่อกับแม่แชร์เคล็ดลับที่ทำให้ทุกวันนี้ร้านเราประสบความสำเร็จหน่อย
ค่ะ
ต้องอดทน
อดทนเนาะ
ดัดแปลงไปเรื่อยๆที่
ค่ะ
เอาใจลูกค้าให้ได้คุณภาพ ต้องมาระดับหนึ่ง
ขยันค่ะแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีทุกวัน
ค่ะ สุดท้ายเลยแม่ฝากร้านหน่อย
ร้านเราก็จะอยู่ระหว่างเพชรบุรี 12 กับเพชรบุรี 14 ตึกยุพินอพาร์ตเมนต์นะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 3นะคะ เชิญมาลองชิมดูนะคะว่าจะถูกปากหรือเปล่าค่ะ
ค่ะขอบคุณพ่อแมวกับแม่ก้อยนะคะมาร่วมแชร์เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีป้ายแดงของเราในวันนี้
ค่ะ